เนาะโอ้
กิน
อันนั้นอะไรครับ ลาบหมูนะครับลาบหมูยังไงไม่มีข้าวคั่วไม่มีหัวหอม
ค่ะมันไม่มีไม่
ต้นหอม
มีหัวหอมอยู่
เจ้าลาบจังไดลาบหมูคือฟังมนๆกับเอิ้นลาบแบบนี้
แม่น
ข้าวคั่วหัวหอมข้าวคั่วหัวหอมบ่มีเลยโอ้ตายแล้ว
มีอยู่หัวหอมมันน่ะ
มันมีอหยังใส่ก็ใส่เนาะใส่ซ้ำเท่าที่มี
ลืมต้นหอมใส่
อันอันทางเหนือก็เจ้าลาบเป็นสันนี่ครับลาบ
อันนี้ลาบอีสานนะเขาลาบเหนือลาบเหนียว
อันนั้นลูกครับ
เคยกินใช่ไหมชิ
เคยกินครับผม แต่ว่าอันนี้อันนี้มันมาลาบอีสานด้วยนี่อีสานตรงนี้ข้าวคั่วครับผม
ข้าวคั่วใส่แล้ว
ใส่
ใส่แล้ว
พริกกับบ่มี
ใส่คู่อันแล้วแต่ว่า
ว่าผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้เนาะโอ้ครับผม
ย้ำบ่อยพวกเรา
โอ้มองหน้ามองหน้ากันหลายคนนะครับบอกว่าคนแก่ทานเผ็ดกันไม่ได้นะครับผมเนาะโอ้นะครับผมต้อง
มาได้ก็ได้แต่อันใส่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่นะครับผม
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเด้อกินข้าวด้วยกันนะคะ
ที่ทำ
ฉันพัฒหารเช้า ฉันเสา
นี่รอลุงป้าไม่มานะครับ
นะพวกเราพัฒหารเสาป่ะครับ
ผู้ใดผู้ใดร่างนี้ทำไปเหมือนเรา
อร่อย แมง
ไข่เต็มท้อง ก็เรียกแมงอีนาย
แมงอีนาย
บ้านพี่หอมก็เรียกแมงจิ้งหรีด
อืม
บ้านพี่หอมก็เรียกจิ้งหรีด
โอ้
จิ้งหรีดมันจะเป็นอีกตัวหนึง
บ่
อ๋อ
ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงจะเป็นสีขาว
นี่โปมก็อีกตัวนึงบ่
อีโปมก็คือที่กรุงแล้วเหรอ
ขี้โปมแถวบ้านเรา
อืม
แต่ตัวใหญ่อะเป็นขี้โปมมันจะมีหลายสี อันนี้เขาก็ลาเปื้อนที่นาย
คือเฮ็ดเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ไม่เห็นปู
ใส่ซอสใส่เกลือพอดีเลย
กิน ไอ้ไทยไม่เห็นปูของเรากินตัก
แม่นว่าผู้หญิงก็เอามือพุ่นละครับ
ไปตัก
ปลาโทษครับ
เอาไม่ต้องเหรอ
กินเด้อแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพราะว่ามัน อันนี้ก็บ่มีผักหยังใส่ก็แกงเท่าเท่าที่แกงได้
กินแล้วเนาะ
อันนี้ก็บ่มีหางผักก็ใส่หอม
อืม
ก็แล้ว
ดีเลย
มันเป็นตำส้มตำ แต่ถ้า ไม่ถามจริงอ่ะถามจริง
เป็นไงบ้างสีมือเจ้าของ
อืม
แซ่บ
ก็กินไปทุกวัน
อ๋อ เอฟ ซี เอาอะไรมาอีกแล้วยายเอามาแล้ว
สวัสดีค่ะ แม่ไม้อ้าวแม่ไม้มาแล้วถ่ายคลิปแม่ไม้ดีกว่า
อืม
ยัง
ยกจานมาฝากด้วยอืม
อืม
โอ้ถ่ายจะบอ โอ้ยเอาซามาฝากไปครับ
โอ้โหตัวขึ้นไม่จ้าน้อง
ได้ล่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านใหม่
ของของฝากขึ้นบ้านไหม
มันแหละตัวใหม่ มักอยู่แต่กินมันแหลกนะ
อืม
ใกล้หายแล้ว
ไปหายแล้วดีขึ้นเยอะเนาะ
อืม
บอกว่าสองเดือนแอดชัยจะได้เดิน ที่ไหนได้
ยิ่งแล้วตอนนี้
โอ้ยผมบ่รอดแล้วครับ
วันเดียวหืม
สามมือพอเลย
นั่นเนาะ
สามวัน
ครับ
อืม
วิ่งได้สบาย
ตั้งใจมาขอขมาปู่เนาะ
ครับ
ดีเลย
โอ้ยมันกินทีละตัวมันบ่แซ่บตัวละ
ใช่ไหมต้องอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เอาเลย
อะไรบ่
อืม นี่ตัวมันจุใจไหม
อืมปีละโตมันไม่จุใจว่ะ
อืม
อืมไม่แฮะ
วันนี้ วันนี้มันโกนบ่ครับ
กินเท่านี้ค่ะ
แม่นบ่
ใช่ไหม
วันนี้มันโกนบ่
ใช่ไหม
วันนี้มันโกนมัน
พรุ่งนี้วันพระค่ะ
ใช่ไหมครับอืม มัน
ก็ตามตามชมมัน
มันพาสิบ่ได้กลับกกอกอีกแล้วบ่
ครับปกเลย
ไปเอาตู้เย็นนะ
อืม อืมอืม
เอาตู้เย็นมาใช้งาน
อืม ตู้เย็นเรานู่นเหรอ
ครับ
อืม
ตู้ใหญ่ไง
อืมอืม
ตู้เย็นที่ซื้อให้
อืม
ส่วนนี้ก็ทานนิดหน่อยนะคะเพราะว่ายังไม่หิว แต่ว่าทานกับแม่นะคะเรียน อร่อยทุกเมนูค่ะถึงแม้ว่าขาดผักนะคะ วันนี้ เหมือนมีงานอะไรก็ไม่รู้ค่ะพี่ชายรู้เลยค่ะงานอยู่ที่วัดนะคะคุณเรือคำค่ะคนเยอะมากเลยค่ะ
ไม่มั่นใจนะเห็นพูดอยู่เห็นกรรมการพูดอยู่ว่าเป็นงานขุดเรือคำเห็นว่าตอน
ร้านข้าว
จะไปร่วม
ไม่เปิดเลยค่ะพากันไปหาข้าวทานไม่มีร้านไหนเปิดเลย
อืม
เข้าไปวัดหมด
พร้อมใจกันไปวัด
มีเจ้าหน้าที่แบบหลายคนมากเลยนะคะ แบบอยู่ทางเข้าทุกประตูเลยค่ะ
นี่เป็นพระป่าป่ะ
พระป่าหรือเปล่าคะ
พระป่าหรือเปล่า
น่าจะเป็นพระป่าหรือเปล่าเพราะช่วงนี้พระป่าด้วยนะ
ใช่ขอความรักษา
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าจะมากันเยอะดูจาก
โอ้ยมา
การจอดรถนะคะ
กินได้ซ้ำนี่ล่ะ
ป้าบัวกินเยอะกว่าหนูอีก
กินหน่อยนึงก็อิ่มแล้วนะ เขาก็ติ๊บนึงหนึ่งประมาณสามหมื่น กินอยู่สาม
โอ้โห
มกเลย แต่ว่าจงเอาไว้กิน
เมื่อเช้าหลับดีนะไม่ตื่นเลยเนี่ย
รอเวลานะคะ
อืม เมื่อเช้า
พี่ๆก็ผลัดกันทำคอนเทนต์นะคะลงคลิปพูดคุยกัน
มันได้ตื่นตีสามนั้นหลับมั้ง
ว่าไปทำบุญที่ศรีสะเกษมาเป็นอย่างไรบ้าง
วันนี้ได้เจอลุงกับป้า
มีทุเรียนด้วยนะคะ
มาเจอลุงกับป้า
เยอะแยะมากมายที่เอามาสู่
มาก เมืองขึ้น
พี่น้อง
ขับรถไกลเนาะ
ใครมาคะ หนูมองไม่เห็นนะคะมอง
ปลาขโมยไม่เห็นเลย
สังขยา
ว่า
ไอ้กระยาศาสตร์
อร่อยนะ
อ๋อ
มา
เอฟ ซี มานะคะ เอฟ ซี มาสองท่านนะคะเป็นผู้หญิง
อร่อยมากเลย
แล้วก็คือว่า
อร่อยมากเลยนะคะมื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
สามโลก
ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมค่ะ สั่งสินค้า พีพีสกรีนสาวผ่านช่องจันหอมชาแนลนะคะ
สารพัดรส
ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณานะคะ ไหน
วิทยาศาสตร์อร่อย
อร่อยดี
มีแต่อาหารแซ่บๆก็จะบ่อ้วนบ่เออไปยังเซฟพุงอยู่
เลย
จะเชฟหุ่น
กินให้กับเขาแล้วอ้วนนี่แม่กลัวเฮ็ดให้กินมาตั้งยัง
แซ่บ
พี่เที่ยวน้ำไว้ไหนกินน้ำวางไหน
น้ำดูใส่
ในถังแซ่อยู่ครับ
กินขวดง่ายก็กินให้หมดเลยใครกินว่าหมดเดี๋ยวถึงว่าว่า
สิปั๊บลอย
ไหนเก็บไว้ค่ะ
แม่ครับน้ำ
อืม
มันใน
ไม่ใช่ทำไมแตกขวดแตกเหรอไม่ใช่ขวด
อันนี้สิละเส้นนี้เดินสิละ
อันนี้มันไม่บูดหรอก
มันเปรี้ยวแล้วหนูกินอ่ะ
มากินมันคือแปลกๆเลย
มันเปรี้ยวแล้วหนูกินมันเปรี้ยวแล้ว
กินซะเนาะ
นี่สามหมู่
เปรี้ยวแหมกับข้าวเจ้าของอร่อยมากเลย
กินไปแบบนี้ มันเป็นหมูสามชั้นนะมันก็เลยแกงแบบ
คนละเครื่องเข้าปะ ที่ดำที่เกี่ยว
ไม่ได้
ไปล้างก่อน
อันนี้เอาไปทิ้ง อันนี้เอาไปทิ้ง
นี่ก็ว่ามันล้างไปล้างก่อน
บ้าน้ำเลย
ปวดใหญ่เลย
นี่ก็เป็นสาวๆนะคะสาวๆกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
นู่นดูรถอะไรมา
เปลี่ยนก่อน
โอ้ยรถเขาเรียกรถรถพุ่มพวงเหรอ
โอแมนกาแฟบ้าพะนะ
แป้งเหรอ
ก็สิเมานะพี่
ไม่เอา
กินไปแล้วเนาะ
กินขยะก่อนเนอะ
อ้าว
กินขนาด
จะไปกินยัง
ทานข้าวนาน
อ้าวเลยค่ะ
อืม
จะหาทำไมเนี่ย
มันคือมาหลายเหรอไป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 กินข้าวพุ่น
มาไหลเท่
เอาไว้ให้แล้วพุ่นไปไปไป ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ